พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตจังหวัดบึงกาฬตอนนี้อยู่ในสายตาของนักท่องเที่ยวปักหมุดหมายกันไว้ คือเชื่อว่าหลังโควิดเนี่ยคนไปกันมากแน่นอน เพราะว่าเริ่มรู้จักมาระยะหนึ่งแล้วจากการบุกเบิกของอาจารย์ค่ะ ในชุมชนมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ เขาเปลี่ยนแบบ before after ยังไงบ้างตอนนี้
อันอันดับแรกเลยที่เห็นชัดเจนก็คือว่าพระนะฮะพระเนี่ยก็ก็จะอยู่ในวัดเนาะตอนนี้พระเนี่ยออกนอกวัดเพื่อมาร่วมพัฒนากับชาวบ้าน อันนี้เป็นสิ่งมิติใหม่เลยนะครับ ซึ่งไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ค่ะ
อันที่สองก็คือเอ่อผมเห็นในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
จากที่ที่มันเป็นที่แบบเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย ผมกลับบ้านนะผมเริ่มเห็นบ้านบางหลังนะมีการถมที่เกิดขึ้น ผมก็เลยถามว่าถมไปเพื่ออะไร เขาบอกว่าเขาจะเอาลูกเขากลับบ้าน เห็นคนรุ่นใหม่ เห็นเด็กในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มมีการใช้มือถือในการช่วยกันแชร์พื้นที่ของพวกเรา ต้องว่าพื้นที่เนี่ยเป็นของพวกเราไปแล้วครับ ผมมีผมมีสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือผมมองนะครับว่าเราต้องทำของของแบกดินนะ ของแบกดินที่มีอยู่กับในประเทศไทยเนี่ยทำของแบกดินเนี่ยให้มันมีคุณค่า ซึ่งเป็นเป็นของที่คนมองข้ามไปนะครับ เรื่องนี้ แล้วก็อันที่สองเนี่ยก็ก็ต้องเอ่อเอ่ยถึงคุณหนิงนะ ตอนที่เมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยเชิญผมไปออกเอ่อรายการเนาะผมก็บอกว่าผมทำของ
ในช่อง Family นะ อ่า
ใช่ครับผมก็ไปทำอะไรที่เป็นของแบบเอ่อ local บ้านๆให้มันดูมีมีคุณค่าเอ่อทางคุณหนิงก็บอกว่าเออจาก local สู่เลอค่า ผมก็เลยขออนุญาตหยิบคำนี้นะครับ มาใช้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ก็ก็เลยจริงๆแกตามผมมาตลอดนะครับ
โอ้ค่ะ ณ วันนี้เนี่ยการปั้นแบรนด์ การนำเอาผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น local ไปสู่เลอค่า การสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ย คนไทยไปถึงไหนแล้วในภาพรวม
ผมมองอย่างนี้ครับ คือว่าประเทศไทยนะ มันเป็นประเทศที่เอ่ออยู่กับเรื่องของอาหารกับการเกษตร ฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องเหล่านี้มากมาย แต่แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเดินทางไปสู่ในเรื่องของการสร้างเรื่องของราคาหรือเรื่องของเอ่อลูกค้าจ่าย เพราะ
อ่า
บริการเพราะคุณภาพไม่ใช่จ่ายโอท็อปเพราะสงสารคำนี้ต้องต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกให้ชัดนะครับ ส่วนใหญ่คนเขาซื้อของชาวบ้านเพราะสงสารต้องต้องไม่มีคำนี้แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเราจะก้าวข้ามคำคำนี้ได้อย่างไร มีสองอย่างเลยนะ เป็นคำตอบที่ผมทำมา ยี่สิบ ปี คำตอบแรกคือ ทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้านซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ต้องทำ branding นะ branding หมู่บ้าน branding ชุมชนต้องทำอันนี้จำเป็นมากนะครับอันที่สองเนี่ยครับ ต้องมีรสนิยมนะครับ และสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้
อืม
สินค้ามีคุณค่าด้วยตัวมันเองและลูกค้าก็จะ ซื้อเพราะเขาพึงพอใจนะครับ
ในช่วงของสถานการณ์โควิดเนี่ย ตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาต้องการอะไร เขาต้องการไปทางไหน และเราควรจะทำยังไงคะ
ผมคิดว่าณตอนนี้คือคนต้องการความปลอดภัย นะครับเพราะว่าในสังคมเนี่ยความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แต่ว่าความปลอดภัยจะต้องมีความสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่หลับที่นอนแล้วก็ดีไซน์นะฮะจะต้องดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบเอ่อมีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับอาหารก็เป็นอาหารที่เอ่อเขาทานได้นะครับ และก็ที่สำคัญก็คือว่า เอ่อความปลอดภัยที่เขาอยู่เนี่ย เขานอกจากรู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเขาได้ความสดชื่นอากาศแล้วเนี่ยมิตรภาพนะครับที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาได้พลังกลับมาด้วยคอนเซ็ปต์ก็คือ
อืม
เอ่อเน้นคำว่าเรียบง่ายงามเข้าไว้วิถีบ้านเราเนี่ยนี่คือคนที่สนใจนะครับ
ค่ะ เรียบง่าย งาม สะดวก สะอาด ปลอดภัย ปิดท้ายอยากจะให้สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าให้กำลังใจ ผู้ประกอบการทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ อาจารย์ค่ะ ทิ้งท้ายในช่วงนี้ได้เลยค่ะ
เราต้องสร้างแรงบันดาลใจนอกจากจะทำเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วเนี่ยจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะส่งต่อนะครับเพื่อให้คนเนี่ยมาเห็นสิ่งที่กำลังทำเนี่ยและนำไปขยายผลแล้วก็ไปก่อให้เกิด สิ่งที่ดีงามต่อ ประเทศชาติต่อชุมชนต่อไปนะครับอย่ามองเฉพาะในการทำงานเนี่ยเพื่อเพื่อตัวเองนะอยากให้มองการทำงานเพื่อ สังคม ชุมชนและประเทศชาตินะครับเขาบอกว่าเมื่อเรายิ่งให้นะฮะเราก็จะยิ่งได้คำตอบที่เรียกว่าความสุขอย่างไม่รู้จบสิ้นนะฮะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับว่าต้องก้าวเดินต่อไปนะครับและก็ขอให้มีกำลังใจที่คิดบวกนะครับแล้วชีวิตก็จะก้าวไปอย่าง เรียกว่าดีที่สุดนะครับ